สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดสุขุสุคนพี่น้อง
กินปลา กินตำหุงตำข้าวปุ้นต่อพี่น้อง
ซั่วข้าวปุ้น
ซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ยามฮ้อนๆ อากาศฮ้อนพี่น้อง โอ๊ย
กินเลย
เอาเผ็ดอยู่
ธรรมดา
ธรรมดาพี่น้อง
ป้า ครกกะกว้างคักอีหลี
โอเคเนาะ บ่เผ็ด
เออ เบิ่งข้าวปุ้นดู
ฮ้อนเด้
ใส่กระเทียมเด้
พี่น้องเอ้ย ฮ้อน
กระเทียม
เออ อยู่ลุ่ม
ลืมกระเทียมพี่น้อง
อยู่ลุ่ม
กระเทียม
อยู่ลุ่ม
ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย พอดี พอดี เออ เด้หาบักพริกเนาะ ยังเอามาบ่เห็น
ที่เรามันอยู่ลุ่มพุ้น
เจ๊เกาเหลา
เจ๊เหลา
เจ๊เกาเหลาค่ะ
โอ้
เจ๊เหลา
เจ๊เกาเหลาพี่น้อง เจ๊เกาเหลาไปจังหวะนี้
มันบ่ได้ยินเกาเหลาหั่นติ ได้ยินแต่เหลา
เจ๊เกาเหลา ฟังดีเจ๊เกาเหลาเอ้ย เออ น้ำใส่แล้วได้เนาะ
เออ ว่านั่นไว้กินหน่อยกินมื้อแลง
เบิดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย ตำปุ้นเบิดมื้อเบิดเว็น อ้าว ประมาณสักอันใดเนี่ย
ตามลงไปด้วยน้ำตาล
สลัด
ผงนัวนะแม่ ลืมแล้วบ่
คันมือ ไปจะมื้อนะ โทรไปให้สละไปมื้ออื่น
มันก็เยอะนี่แม่
ตื่นแต่เดิก ไปกับเขยหล่า สาวหล่าอีแคท นั่งนอก พวกนั่งในเนาะ นั่งในเนาะ
นั่งในไส
เอาในรถ
มันสิพอบ่
อ้าว ผมว่าไปเกิน 10 คน
คนสิไปน่ะ 10 กว่าคนเด้สาวจ่อย
ภายใน
หลาย
หยุดก่อน แต่ว่า อุ้ย ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ตำแล้วเลยพี่น้อง เฮาก็ตำพอจุๆ จิๆ หั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่นปลาแดกนัวอยู่บ่ตัวนี้
แม่น แต่หน้ากระปุ้นยังพี่น้อง แต่เฮากินแล้ว
สาวจ่อยลงมือ
ลงมือ
กินเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ขาดซบบ่ขาดปาก
เผากะไปนำพี่น้อง
เบิ่งมื้อนี้ กินอีหยังแหน่เลยสาวจ่อยมื้อนี้
ปลาเผาพี่น้อง
ปลาเผา ข้าวปุ้น
แม่น
ตามมาด้วยกับซั่วข้าวปุ้นอีก ตอนแลงนี่สิเป็นหยังอีกบัดนี้
จักเด้อเนาะ ถ้าส้มกันพี่น้อง สมิเด้
มีดบ่
มื้อละ
สาวจ่อยจะเฮ็ดหยัง
ตำซั่วค่ะ อ่ะ ควรเลยครับ
เอ็งถ่ายคลิปเฮ้ย
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ตำยำค่ะ
ตำยำ
บอกไปสิเลย
ซั่วข้าวปุ้นไว้ตำยำ
ซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง พ่อหยอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หัว ว่าสิไปดามมื้ออื่นน่
ะ ไปไส
เอาไปหาหน่อไม้เฮามา
เจ้าน่ะบ่ต้องถามผู้นั้นผู้นี้ เจ้าน่ะสิไปบ่
ไปสิซั่นพี่น้อง
น่ะ เขาน่ะไปอยู่แล้ว เขาน่ะ เขาเว้ากันแล้ว ยังแต่เจ้าละอยู่ไฮ่นา
สิตื่นตี 5 พี่น้อง
พู้น บ่ทันตื่นตี 5 นี่
บ่ทัน
แนวสิไปตี 5 บ่สิตื่นตี 5
เที่ยงคืนพี่น้อง จบ
ลุกมาโลด ลุกมานึ่งข้าวไว้
นึ่งข้าวโลด
ถือข้าวไปหลายๆ โลด เพราะว่าข้าวอยู่บ้านดอนน่ะมันแข็งพี่น้อง ข้าวนาแล้งพี่น้องเอ้ย ย่านกินบ่แล้วหั่นแหละ
มื้อไปไกลบอกว่าไปกินนาเสี่ยวว่า แข็งก็แข็ง กินก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันเป็นแนวใดแหละ
มันแข็ง
แข็งแบบ
คือข้าวบ่สุกเนาะ
ขลุบขลุบขลิบ หักปั้นนี่ติดกันอยู่ อันนี้เฮาบ่เคยกิน คัน
คือกินอิ่ม คือกินอิ่มว่ะเนาะ
คือสาวมวยนี่ก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาย้อนข้าวตัวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮาเคยกินอะนะ
พี่น้อง ลงจาน สิลงจานให้เด้อพี่น้อง เอาลงจานก่อน เดี๋ยวข่อยสิล้างดอก เทข้าวปุ้นลงจานก่อน พี่น้อง
พี่น้อง ผักขา
ใส่น้ำถ่ายรูปเธอ สิได้ย่อลงไปกินแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ติดตามตอนกิน พี่น้อง มาฮอดท่งไฮ่ท่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย รอบที่ 4 แล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เฮ็ดแนวใดมีแต่กินกับกิน พี่น้องก็ มีกินค่ะ พี่น้องก็สิเว้าซะแหละ
น้องมวยเป็นตากล้องให้สาวจ่อยพี่น้อง
ได้ พอได้ พอได้จั่งให้แม่ไข่ไปเป็นตากล้องบาดนี้ น้ำลายก็ไหลแต่ว่า
จั่งแม่นใส่เนาะ ปานบ่ย่านบาปสาวจ่อย โอ้ย
บ่มีตื่นนางนะ
บ่มีตื่นพี่น้อง กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
แซ่บ ฝีมือสาวจ่อยพี่น้อง ชิ้นหนึ่งเม็ดเนาะ แซ่บอยู่แล้วค่ะ
เมียใหญ่มาตำให้เมียใหญ่พี่น้องเอ้ย
อนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ บ่ใส่บ่วงเด้ มันไม่แซ่บ
เฮาน่ะ เฮาอยากมือเฮาใส่
เจ้าคือมองกับแคทแน่
เอาแค่นั้น
เดี๋ยว
เขาว่ากินหมากเล่นนี่ผิวดีเขาว่า ข้อยกินตลอดนะ ผิวบ่ดีจักเทื่อ มันใส่เข้าตัวอยู่
เสียบ่
เสีย
กินไปได้เป็นแห่งกว่าเก่าบ่
เสียกะไปอยู่ห้องแอร์พู้นแหล้ว
สงสัยผิวเฮานี่หมากเล่นนำบ่อยู่
หมากเล่นเอาบ่อยู่
ผิวบ่อยู่
น้องมวยอะขาว
ของกินหนูหน่อยพี่น้อง
ขนาดเป็นแม่เขาจะเห็นลูกสาว
ไปเลยไปเลย
หนาวนั่นนี่อยู่แล้ว
ย่า
ถือลงมาให้
ย่าว่านาเฮาอันค่ำบ่ บ่แม่นได้ลูกแล้วบ่วะ ย่าเท่นวะ ขนาดค่ำได้ลูกผู้ชายบ่ย่า ขนาดใช่แล้วผู้หญิง พี่น้องเบิ่งสมวยในกล่องหน้าดำหรือหน้าขาว <laughs> พี่น้อง ที่จริงก็อยากให้เป็นผู้หญิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอียงๆ ไปทางหญิงพู้นแหละ
ได้ผู้หญิงบ่
เอาทั้งหญิงทั้งชายแล้วนะ เทื่อเดียวพอแล้ว
แฝดหญิงแฝดชายบ่
กับบ่เลี้ยงก็มาให้ย่าเลี้ยง
ของเฮาน่ะพันได้ เฮาน่ะมันจะเป็นผู้หญิงยังได้ผู้หญิง พันว่าอันมีงูสองตัวมาอยู่นำเฮาน่ะ แต่เฮาน่ะไปไล่เอางูอันตัวแม่ เฮาบ่อยากได้ตัวผู้
ตอนใดอันน้องอันคิงนี่
ตอนถือพาคิงคำน่ะ แล่นงูน่ะหักโตขาวอันตัวที่มันไปน่ะ มาได้ตัวดำมาพี่น้อง ได้ลูกสาวกัน
ดำก็ดำเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก
อันถ้าแม่นว่าได้ตัวขาวน่ะ ส่ำสีขาว แต่เป็นไรได้ตัวดำมาอยู่นำ
น่าเอ้ย
พ่อก็ขาวแม่ก็ขาว ผัดลูกผัดบ่
จากลูกมันออกมา
เออ นั่นแหละเป็นไรตัวขาวนี้
ตัวขาวน่ะบ่แม่นว่าบ่ไล่ได้แบบน้ำขึ้นตีนตะพังห้วยนั่นแล่นได้ก็บ่ทันอันนั้นตัวขาวน่ะ ความพันน่ะ
ดำกับอันนั้นอยู่ ใหญ่มากกับขาวเองเนาะ
มันแล่นได้เป็นได้ผู้หญิง
เกี่ยงคันดำมือยืดคือข่อยนี่นั่น
ดำมือยืดเว้าเลย
บ่เกี่ยง
เว้าไปตาม
เออ
เอาดำมือหืดซะปุ้ยเอ้ย
ดำมือหืด
เออ
เนาะ อันบ่เตะเนาะ ได้หยอดข้ามมาข้ามเนาะ ใหญ่มากก็ได้
โอ้ย คันขาวแต่น้อยใหญ่มากเลยดำ
แต่อีหนุ่ยนี่มันดำแต่น้อย ใหญ่มามันมา
เฮานี่แต่ยังน้อย
เฮ้ย
แต่ยังน้อยส่ำน้องมินนี่นี่เขาจนฮ้องอีเมิด
ดำนะ
เออ อีเมิดอีเขียวเขาฮ้องเฮา
พี่น้อง ถ้ารุ่นบนน้องเดือนพี่น้องใหญ่เป็นสาวยันข้าวจูนพูนพี่น้อง
พังเอาคำสุดท้ายเด้อพี่น้องจุนพูน
แต่กี้นะ ดำดำ
ขาวคือแม่ปะจัก
ดำเขียวไหน ใหญ่มากคือเห็นมากออกจากหน่อยบกเขียวไปเลยดำของบกเขียว อีนอกนะขาวเกิดมาเด่นนี่นะเขียว เรื่อยนะดำบกเขียวปันใด จะบ่เห็นอา เนาะปะ
มวยบ่กินติ
กินเป็นตะกล่องให้สาวจ่อยก่อน
ในกล่องแต่ว่าพื้นอาได้พี่น้องดำมาเลย
อีจอยไปจับกล้องด่วนให้แม่ม่านมากิน
กำลังสีฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยกินไปก่อนโลด
ไปก่อนกับเบิร์ดอดีเลยพี่น้อง
ยันแม่ม่านท้องแตกพี่น้องเอ้ย ลูกเบ้งออกผัดแห่งสิไปกินแม่งสิบ่เบ้งออกซ้ำบ่
สาวจ่อยนะกินกระปุ่นออกมานั่น
พี่น้อง เปลี่ยนกันกินพี่น้อง
ไปให้ประจำให้แม่ม่าน
เมื่อได้จะกินแก้
พี่น้องเปลี่ยนกันกินบัด
เห็นอยู่
เห็น
กระเพง
แซ่บไหมเนาะ
สบายดีพี่น้อง น้อง
เผ็ดแห้ง
จ่อยเพชรกระบะแม่ม่านพี่น้อง
สุด
เบิ่งแม่ไปให้ลูกแม่กินให้ บ่แล้ว
เอ้ยยับไปไหน
แซ่บไหมเนาะ ขนาดห้าว
มีมือจ่อยเนาะ
แซ่บพี่น้อง
ขนาดห้าวก็กินข้าวมาเลย
กินข้าวยัง
กินข้าวกับมัน
เส แล้วออกมานะ
ไปไปลูกไป
เรียกกินน้ำมันเนาะ
ก่อนนู้จะข่าว
ผักเลย
ตื่นไปคนละทางแล้ว
กินอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ยอย่าดราม่ามาเด้อพี่น้อง มันก็มาวนปกติแล้วเนาะ
อากาศจะเย็ นเย็นพี่น้องเลย
วนๆบ่
มาแล้วลูก
กินอยู่หัวไม้ก็เย็นเลยแหละ
อากาศเย็นบ่แต่มันลมข้างใน
ไล่ ไหล
พี่น้องเอ้ย
ใครแต่บ่ฮ้อนเนาะ
มาให้จูเนียร์ลูกให้จูเนียร์
อย่าลามาแล้วว่าซับปุ้ยน่ะบ่มีเวียกมีงาน
บ่ แต่ว่า อยู่เทิงนี่มันสิฮ้อนแน่นะ
ผัวเราบ้านเอากะ
มาแล้ว
เฮากับมาลิดเจ้าหน่อยเอากะบ่ได้มาลิดพี่น้องเอ้ย
จูหน่อยเอากาไปอยู่ไปอยู่หันนะเนาะ
เอากะอยู่ไผอยู่มันบ่ได้มาลิดช่วงนี้ก็สิมาลิดในนู่น
น้องเดือนเด้ได้กล้าอะไร
ยัง
ยังพี่น้อง
เฮาก็ยัง
แค่เอากะยันบ่ได้มากิน
เจ๊ก็เราได้กล้าอะไร
พี่น้องเอ้ย
ยังรอให้แม่น้อยไปอั่น
ยังพี่น้อง
ตกจ่อยวะเนี่ย
ตกซอยพี่น้อง
แล้วสิปะตอกซอยพี่น้อง
ตกกะก็ไม่นอกแล้วไปเผาเนาะ
เออ ตีไหนมานะ
ทางพี่น้อยจักสิว่างหรือบ่พี่น้อง
ฮะ
เพชร
เพชรพี่น้อง
อู้เพชรขนาด
ผลิตแซ่บนะ
เฮ็ดหยังแซ่บ
ขาดแต่เรื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยขาดแต่ ผักบุ้ง
ผักบุ้งก็มี
บ่ได้เก็บเด้
บ่งในสวนนั่น
บ่
กินจนหมดปลาบวงพี่น้อง
แซ่บเลยนะ
มันเขากินมันเจ็บมันได้
แต่เพียงจักหยุกกินนี่สองเทื่อสามเทื่อ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง กินกับหัวละผ้าบ่ขาวมายัง
แม่นมันแบบมันเผ็ดเนาะ
หัวละผ้ากับเผ็ด
อืม
มันแก่ ต้องกินกับผักบุ้งเนาะ
แม่น
อืม เข้ากันดี
มีในชวนกับมา
ผักบุ้งอ่อนๆเนาะ เอาใส่ใส่เลย
ป้าแบะเจดำนะผมนั่งเตรียม
เกียงมาตัวไหน
ฉลาดเนาะ
อัน
คัน
มื้ออื่นเพิ่น
เดี๋ยวนี้
เผ็ดพี่น้อง
ทั้งเทิงน่ะสิตำบักหุ่ง ทั้งนี้ตำข้าวปุ้น
จ้าจะแกงหน่อไม้แบบ เฮ้ย พี่น้อง อาหารดี อาหารหลาย
อยากกินแกงหน่อไม้ฝีมือแม่นี่เด้
ก็คือไปให้เขาแกงหน่อไม้
ถ่ายเอาฮะ
แซ่บเลยนะ ฝีมือแม่
ขอกับเจ้า
แซ่บ
บ่ได้ย่องกินได้แซ่บอันนี้
แซ่บพี่น้อง
โอ้ เก่ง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  อีว่าคือเก่งแท้ ยิ้มมามันแข็ง
รถเขามาโดยเฉพาะ
ดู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 
กินแต่ตำข้าวปุ้นเบิดมื้อพี่น้อง
ได้
พี่น้อง มาฮอดส่ำนี้เฮาก็ขอลาไปคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง
ฝากติดตามพี่น้อง
ฝากติดตามช่องน้องเดือน
ช่องน้องเดือนค่ะ กับน้องหมวยพี่น้อง กับช่องเจ๊กับเราพี่น้อง
ขอบพระคุณล่วงหน้า
ไปเลยพี่น้อง
เด้อพี่น้อง กับเจ๊กับเราพี่น้อง
คลิปหน้าพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย
ไปเลย